สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับป๊อกแป็ก DIY อีกครั้งนะครับ วันนี้จะพามาหลอมเสา ใช้งานเองนะครับ โครงการนี้เป็นโครงการทำฟาร์ม โคขุนนะครับ มาดูอุปกรณ์กันนะครับ มาดูแม่แบบของ การหลอมเสานะครับ ตัวนี้ผมใช้ พี วี ซี ขนาด หก นิ้ว มาผ่าครึ่งนะครับผม ความยาวอยู่ที่ สองเมตรห้าสิบครับผม การประกอบผมจะใช้ ห่วงรัดนะครับ ห่วงรัดนี่ก็ทำมาเอง ใช้ดัดไอ้ดัดเหล็ก เหล็กเหล็กเส้น ดัดเหล็กเส้น แล้วก็มาเชื่อมใส่เป็นหัวน็อตไข ใช้อยู่ประมาณ ห้าถึงหก ตัวนะครับ ตัวนี้ท่อ พี วี ซี ตัวนี้ก็ตกอยู่ประมาณ เส้นละ หกร้อยห้าสิบ ครับผม ส่วนเสานะครับ เสานี้ต้นทุนตกอยู่ที่ รวมทั้งหมดก็อยู่ประมาณ สามร้อย นะครับผม ปอกรัดเราใช้ปอกรัด อ่า สิบแปด ตัว ปอกรัด สิบแปด ตัว ตกอยู่ที่ สามบาทห้าสิบ นะครับผม สามบาทห้าสิบ ส่วน เหล็กเส้นตัวนี้ ขนาด หก มิล เราใช้อยู่ที่ สอง เส้นนะครับ เส้นละ แปดสิบแปด บาท ปูน ปูน ปูนเรา เราใช้เป็นปูนของ พี พี ไอ ปลอดแบน ถุงสีแดง ถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับผม ใช้อยู่ที่ ถุงหนึ่งต่อสอง สอง เสาสองต้นนะครับ ต้นทุนเรา หลอมเสาเสร็จก็ราวๆประมาณ ต้นละ สามร้อย ครับ ต่อไปก็มาดู ขั้นตอนการประกอบนะครับผม นะครับ เมื่อเรา ตั้งเสาเสร็จแล้วเราจะพันฟิล์มไว้รอบ เสาอีกรอบหนึ่ง เพื่อไม่ให้ น้ำปูนมันซึมออก เยอะครับ ถ้าเกิดว่ามันซึมออกเยอะเนี่ย มันจะเห็นเป็นร่อง เป็นร่องเสาร่องเหมือนกับ ร่องรอยเซาะครับผม ปูนจะไม่จับ เราก็ต้องเอาฟิล์มพันมาอีกรอบหนึ่ง ตอนนี้ตั้งเสาเสร็จแล้วนะครับ ก็ รอเทปูน มาดูขั้นตอนการแกะเสานะครับ เมื่อเราไอ พักเสาให้มันแห้ง สักประมาณแปดชั่วโมงถึงจะมาแกะ ตอนนี้ก็สามารถแกะได้แล้วนะครับผม ขั้นตอนพันฟิล์ม ก็เสร็จแล้วนะครับผม การพันฟิล์มเพื่อบ่มเสาให้มัน แห้งสนิทนะครับผม ก็ทิ้งไว้สักประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็แห้ง พอดีครับ ส่วนวันนี้ผมก็ ขอจบ คลิปการหล่อเสาเพียงแค่นี้นะครับผม ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับ ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะครับผม ขอบคุณครับ